ทบจะทุกวันชอบเวลาสตรีมติดตามอยู่
มีเฮียอะไรเปล่าครับแถวเนี้ย
หมายถึงใครมึงบอกใคร
คนดูด้วย
อ่า นั่นแหละตามนั้นนะครับผม อยากได้งานดีต้องใจเย็นอย่าใจร้อนนะฮะ บอกให้ทุกคนรวมเลเบล พอแล้วมั้งไอ้เฮียเอ้ย
สวัสดีครับ พอดีนิ้วรัว
มารีไปไหนจะรู้ไหมเนี่ยไอ้เฮีย กูไม่ใช่พ่อมารีสัตว์ จะไปรู้เหรอมารีไปไหนไอ้เฮีย บาลีอยู่ไหนเอออยู่บ้านเขาไงเออก็ถูกบาลีเขาอยู่บ้านเขาไม่ใช่บาลีไปไหนอะ ไหนไหนวันนี้มาลีมันมาไลฟ์ใช่ไหม ไหนดูก่อนเลย
ว่า
รูปจิงโจ้แลนด์
มาลี ไอ้เชี่ยคนโดนเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลยสัตว์
สวัสดีน้องรักของพี่จะสจ.
ขอบคุณมากครับสจบึงการขอบคุณมากครับพี่ชาย
บึงกาฬ
นั่นคนหรือลิงทำไมดูแปลกๆเด็กเดินน้ำพ่อมึงอะ
สรุปพี่เป็นเด็กเดินจริงไหมครับ
<laughs>
กูไม่เคยเป็นเด็กเดินไงครับกูลำแข้งด้วยตัวเองครับ
เราแข่งด้วยตัวเอง
ไอ้ลาวมึงเหลือเงินกี่บาทเนี่ย
เหลือ
พี่มาลีทำไมคนที่ตั้งใจรักมันต้องเป็นคนผิดหวังตลอดเลยวะครับ
มีพอนอนอยู่ รักพันรักพัน
ไม่ครับมึงทำสี่เขาท่องมึงก็ไม่ผิดหวังแล้วครับผมเกิดมาชาตินี้นะ
แล้วก็พัน
ได้ดูได้ว่าทำอะไรในเซิร์ฟบ้าง
พรางชื่อโมกุลหน่อยครับเดียวผมโอนให้อีก 1,000
ไอ้เหี้ย
โมกุล
เว้ยคนมาแม่ง donate แบบเยอะจัดเลยนะไอ้เหี้ยเยอะนะเว้ยไอ้สัตว์ donate แบบว่าเข้ามาทุกสายไอ้สัตว์เยอะจัดอะไอ้เหี้ย
สภาพ ฮัลโหลครับพระเจ้าครับเอ้ยโทษครับโทษพระเจ้าพระเจ้า
หาไม่เจอครับขอดูกล่องหู
พระเจ้าครับ
ฮัลโหลแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไม่ได้ยิน
ฟังมันหน่อย
กูสงสารทักลี่มากเลยอะไอ้เหี้ย มันเป็นพระเจ้าที่ทุกคนต้องเกรงกลัวปะวะไอ้เหี้ยคำขึ้นว่าเป็นแอดมินนะแอดมินคนหนึ่งอะเขาต้องกลัวปะวะ ไอ้เหี้ย มันต้องเขาต้องกลัวนะ
อ่ะสักครู่
เมื่อกี้ค่า
ว่าไงว่าไงสุดหล่อ
ผม มาทวงค่าของอะครับที่ทำผม
คนดู9,000วิเยอะนะแต่สำหรับมารีผมมองว่าต้อง
อะ
สักหมื่นสองหมื่น
อะไรเหรอ
เอา
อะไรวะ
ผมคิดว่านะ
แล้วค่าเอาแล้วมึงเอาหิมะปลากูไหมอะ
หวัดดีครับพี่ก็สุดหล่อหล่อลงเบ้ยเย้ยลงบ่อ
เอ้ยตอนไหนหิมะอะไรเมืองนี้หิมะยังไม่ตกเลย
ตอแหล
อ่ะดูพื้นพื้นเป็นสีพื้นมีหิมะไหมตอบมาก่อน
โอ้
ไอพวกตอแหลปล่อยกู
มันก็เสียตรงไหน
ด่าอีฝ้ายหน่อยครับ
ตายเกือบ 20 นาที
โอ้ยใช่หรอ เออไม่เป็นไร thank you ทีหลังไม่ต้องนะ
ไอ้ที่นี่กว่าส้นตีนนะพระเจ้าเนี่ยมันเป็นแอดมินนะ
ขอบคุณดีเอนะ
เออไม่เป็นไร thank you ทีหลังไม่ต้องนะ
ไอ้ที่นี่กว่าส้นตีนนะพระเจ้าเนี่ยมันเป็นแอดมินนะ
มันไม่ได้กดมวยมันกดไมค์พูดด้วยนะ
เป็นนายกอ่ะ ผมอาบน้ำ
แล้วพม่าของผู้หญิง
ไอ้เหี้ยกูโคตรฮาเลยเหี้ย เจอเหี้ยทักลี่ไปกวยมาลีก็
เออไม่เป็นไร thank you ทีหลังไม่ต้องนะ
ไอ้ที่นี่กว่าส้นตีนนะพระเจ้าเนี่ยมันเป็นแอดมินนะ
มาลีเหอะ
เป็นนายกอ่ะ ผมอาบน้ำแป๊บเฮ้ยอาบห้องผู้หญิงอาบห้องผู้หญิง
แล้วพม่าของผู้หญิง
ทำไมตำรวจไม่มาอุ้มมาสักทีวะไอ้เหี้ยเขามาอาบห้องผู้หญิงเนี่ย
อาบน้ำแป๊บครับทุกคน
เหี้ยถ้าโดนตำรวจอุ้มนี่ฮากากเลยนะสัตว์
อูหนาวอ่ะไอ้เหี้ยเออเกิดมาไม่เคยอาบน้ำ
เอาผู้หญิง
นี่ไงนายก
บอกให้ตอบ
หลอกแม่ไป
ปะ
สามจะต่อยเอาพี่
จ่ายค่าข้าวไง
ปล่อย
มันยังบ่นอนให้
ครับ
เดี๋ยวเราดูเดี๋ยวเราย้อนดูไป
เอา
มีความ
ครับ
ไปปอบมึงจะ
สุขมาก
อันหนึ่งคนหนึ่งเนาะ เฮ้ยให้ทุกคนน่ะไปตามหาเลยใครว่างแล้วเดี๋ยวรอคนมาครบใช่ไหมเราก็ให้ทุกคนไปตามหาพวกมันนะอย่าให้มันเข้าเลเบลได้เดี๋ยวกูกับไอ้มิดอยู่นี่เอง
ได้ครับ
ต้องพกถุงไปด้วยไหมลุง
ต้องพกทุกคนถุงอะถุงยางไงสัตว์มึงต้องพกมั้งมึงไม่พกไงเฮียมึงเลยพลาดตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่อะไอ้บอย
ต้องรอพี่สมมาก่อนครับ
ก็บอกว่าให้ยืดอกพกถุงพี่ชายเอ้ย เราให้เราพร้อมก่อน
ครับ
มึงก็รีบมีไวไปบางทีอะไอ้เฮีย
เออเดี๋ยวก็แฮชแท็กบารมีปู่ย่าอีก
เออ
สัตว์ไอ้พิษไอ้เหี้ย มึงนี่เหี้ยจริงได้มิตร
ลูกพ่อแต่ย่าเลี้ยงงงปะ แต่พอโตมาใช้งานแล้วอาลูกพ่อเองว่างั้น
ได้ประสบการณ์มึงดีกว่ามิตรไปจำมาจากใครวะ
ธรรมดาเห็นเยอะแยะ
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยอะไรไม่ได้สัตว์
เห็นมาเยอะแยะ
เหี้ยจริงๆไอ้ทีมเนี่ย
เออเหี้ยเรื่องจริงนะ ที่มันพูดก็เรื่องจริง
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
เรื่องจริงนะไอ้สัตว์บารมีปู่ย่า
แฮชแท็กในเฟซไงว่า มีวันนี้เพราะปู่ย่าไง นี่
กูว่าสักพักเต็ม
เหี้ยกูจะหลุดไอ้สัตว์ กูจะหลุดไอ้เหี้ย
เลยมึงบ่รู้กันเหยียบปากไป
มากนะครับ
ขอบคุณมากครับน้อง พี่เล่นเมืองอะไรล่ะครับเมืองอะไรไม่รู้เนี่ย
บ่รู้พี่มาลีมาลี
264คนเนี่ยแฟมิลี่
คนใดที่ถูกใจคือคนเดียวที่ถูกใจคือ
มันเล่นทั้งวันเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมันเป็นสติมันก็เล่นนะไอ้มาลีเนี่ยผมบอกให้ไอ้เหี้ย น้องผมอะไอ้โรบินเนี่ยใครรู้จักไหมโรบินอะมันอะรู้จักมาลีแต่ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรนะชื่อเล่นๆของมันมาลีมันอาจจะเรียกคนละชื่อแต่ทีเนี้ย ไอ้บินอะมันก็โทรมาหาผมที่เมื่อวานที่ผมถ่ายรูปมาเมื่อวานนะก็โทรมาปุ๊บ โทรมา พี่ดูมันดิพี่มาดูมันดิแล้วมันก็ยืดกล้องไปให้ผมคุยกับมัน แล้วผมก็บอกมันว่ามึงระวังโดนใบแดงนะ แล้วทีเนี้ยมันบอกไม่ตั้งใจชนเมื่อวานแล้วทีเนี้ยมันพูดมาคำหนึ่งผมอยากได้มีดอะเท่าไหร่ ไอ้เหี้ย
มันไม่ขายเงินเกมเนาะ
ใจอีแหม่มและของสี่ได้ไหมน้องชาย
ไอ้เรา
ผมเอาไป
ไอ้นี่เป็นที่ของพ่อเก่าของพี่เนี่ย
แม่น
ไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งสุดจัดจริงๆนะ
พี่ครับขอด่าอีฟุ้งเรงเรงหน่อย
เป็นที่ทำงานโรงงานของพ่อพี่
อะไรกูว่าข่าวของกูดีๆ
อยากเล่นอาโอ
เอ้า
คนในเทอมกูแม่งเถื่อนสัสๆเลยไอ้เหี้ย ใครทักเฟซมาไว้อะดูกัน เอาหนึ่งนะครับ ไอ้เหี้ยคนในเซิร์ฟกูแม่งเถื่อนเถื่อน
แล้วมึงชนกูไหมอ่ะ
พี่มาลี บอกคิงว่าเพื่อนตายแต่ฟันเหลืองชิบหายอันนี้ก็ไม่เอา
ครับผม เสียงในเกมเบาดีแล้วครับ
จำผมได้ไหมที่ตายทอมินอนตอนนี้เกิดละครับ
ครับผม
ไปสน.
เฮ้
เฮ้ย
ยไอ้เยี่ยมชนได้ไงอ่ะ
รถอะไร
อะไรกูว่าข่าวของกูดี
ไอ้เหี้ย
อยากเล่น
เอ้า
ๆแล้วมึงชนกูไหมอ่ะ
ROV กับพี่มาลีกับ
แล้วเมื่อ
เออชวนเผื่อ
พี่คิงต้อง
กี้มึงชนกู
แล้วกู
ทำ
ก่อนเปล่า
ชนมึงตอนไหนกูชนมึงตอนไหนครับ
ยังไงครับ
ตรงนู้น
ทำไมอ่ะพูดไม่เข้าหูแล้วเดี่ยวไหมล่ะจบเลยไหมเอาวะไอสัตว์มึงเอาป่ะ
มาลีมึงเอาหัวไหมแปะผมทำเหี้ยไรครับ
ไอ้เหี้ยก็หายกันไปอ่ะอ้าวเปิดกูก่อนด้วยเอา
<laughs> เชี่ยอย่างจี้เลยอ่ะ
จะเอาไหมมึงจะเอาอีกไหม
คนในเมืองกูแม่ง ดิบเถื่อนที่ผายไอ้สัตว์
ไอเราช่วยพี่ด้วย
เหี้ยแม่งเถื่อนว่ะเหี้ยคนในเมืองกูแบบว่า
แล้วกูชนมึงตอนไหนกูชนมึงตอนไหนครับ
ตรงนู้น
ทำไมอ่ะพูดไม่เข้าหูแล้วเดี่ยวไหมล่ะจบเลยไหมเอาวะไอสัตว์มึงเอาป่ะ
มาลีมึงเอา
ไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้ไทยมาลูไอ้สัตว์ไทยมาลูไทยมาลู
ก็หายกัน
แล้วมึงเจอแบบว่าไทยมาลูด้วย
ไปอ่ะอ้าวเปิดกูก่อนด้วย
ไอ้เหี้ยมันต่อยหมัดมีดเหรอไอ้ไทยมันต่อยหมัดมีดเหรอไอ้สัตว์ ใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยมันเล่นทิกส้นตีนมากเลยนะใช่ป่ะมันเล่นต่อยหมัดมีดปะเนี่ยไอ้ไทยอ่ะ
อะไรกูว่าข่าวของกูดี
ไอ้เหี้ย
อยากเล่น
ๆอ้าวแล้วมึงชนกูไหมอ่ะ มึงก็ไปตามหมอดิไอ้โง่
ชอบดูพี่ทำอาหารมากครับพี่เบงกี
ดูต่อดูต่อเดี๋ยวดูดิว่ามันเล่นอะไรบ้าง
ติดตามอยู่นะครับพี่
ไอเหม็นมาว่ะไอเหม็นมาว่ะ
อ้าวครับผมก็ไม่ได้อ้าวโดนเปิดนะตำรวจครับ
เฮ้ยมันมีเรื่องกับจันทร์อังคารได้ไงวะทำไมจันทร์อังคารไปต่อยมันอ่ะ เฮ้ยทำไมจันทร์อังคารไปต่อยมันปะแป๊บนึง จันทร์อังคารมันไม่เคยต่อยใครมั่วนะ
ซ่อมรถกูก่อนเถอะ
เฮ้ยมึงจะไปยืนกันตรงนี้ทำไมเนี่ยกูให้มึงไปล่า มันอยู่ไหนกันน่ะตำรวจอ่ะ11 คนน่ะฮัลโหล ฮัลโหล
ไป
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับเกาะครับเกาะอะไรให้เรียบร้อย เจ้าจี้ไว้สัตว์ตั้งดูมาลีแม่งมันวะ
2 3 6 714 อัน มีเหล็กในตู้400 อันแต่ว่าที่ยังไม่โฟอีก450พี่ยัง
เจ๋มีของทำเกาะไหมครับ
เหล็กในตู้นะ อะไรนะ
แต่ก็ดีแล้วครับถือว่ามีคนกล้าเล่นกับเขาเยอะ เอาจริงๆส่วนมากอะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้เว้ยคนที่เป็นสตรีมเมอร์อะ เวลาคนดูหรือว่าอะไรที่เขาอาจจะรู้จักอะเขาอาจจะติดเกรงใจเข้าใจ feel ไหมติดยคนนี้เป็นสตรีมเมอร์ไม่อยากเล่นแรงเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าประเทศผมดีไงไม่สน ไอ้บ๊อบ อะไร
ไม่พี่คือให้ผมเฝ้า
ใช่มึงเฝ้าของกูเนี่ย
คือไม่ให้ผมเฝ้าข้างหน้าแต่ข้างหลังมันก็เปิดตู้ได้นะ
เอาเหรอ
ใช่
เอามึงก็ไปจัดการคนเดียวคนมึงไปจัดการเสโก้
ไม่ มียากัน taser ไหม
ไม่มีเคียอะไรเลยไอ้สัตว์
ชิบหายละ
มีแต่ปากอะ ว่าไง
เราจะเอาตำรวจอีกป่ะครับ
เอาต่อดิเอาให้อาวุธหายเลยไอ้เฮียโจอ่ะมึงไปหาไอ้โจมา
เราจะหาถึงไหนอะลุง
มันอยู่ไหนล่ะมึงเห็นมันไหมล่ะ
ไม่เห็นเลยอะ
ในสอนอนั้นไม่มีเลยหรอกูให้มึงไปตามล่าไปตามหาดูคนนึงแล้วมึงก็โทรบอกเพื่อน ว่าอยู่ไหนกันอยากเข้าไปเล่นนะรอก่อน กูจะเอาคาตาด้าไอ้เฮียโจคือ
โอเคโอเค
เออหามาเดี๋ยวพวกกูรออยู่ standby อยู่ที่เลเวลกัน
ได้
standby ไอ้มิดมีอะไรโป๊กเทียสกูเก็บป่ะ
อะไรนะครับลุง
มีอะไรโป๊ก
ขอเปิดรถแป๊บนึง
ครับ
โป๊ก
เอาไป
ขอเปิดรถแป๊บนึง
ไม่มึงอะอยู่กับกู มีอะไรก็โป๊กกูดูไอ้นี่อยู่ กำลังหากากเลยสัตว์
ผมว่ามาลีมันไม่เต็มครับมันเอ๋อครับน้อง
มันไม่เต็มพ่อมึงอะกูเต็มครับ โลครับ โลครับ
ชื่อ
โลครับ
แม่พี่หายป่วยยังครับ
ใครมีกล่องซ่อมบ้างครับ
ไวๆนะครับอ่านชื่อผมหน่อย
นี่แก๊ง JK เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง มึงอยู่นี้มึงไม่ต้องมากูเอง
ผมชอบพี่มากเลยครับดูแทบจะทุกวัน
มีเหี้ยอะไรเปล่าครับแถวเนี้ย
ติดตาม
กูก็ว่าแล้วทำไมจันทร์อังคารมันไม่เคยตีใครมั่วนะไอ้เหี้ย
นะครับ
เฮ้ยไอเหม็นมาว่ะไอเหม็นมาว่ะ
เปล่าครับผมก็ไม่ได้ว่าอ้าวโดนเปิดนะตำรวจครับ ไม่มีอะไรกูไม่ได้ว่าอะไรกูยังไม่ได้ว่ามึงเลยกูยังไม่ได้ว่าพวกมึงเลย
ดีแล้วมันไม่เข้ามาแทง
กูยังไม่ได้ว่าพวกมึงเลยครับ
ถ้ากูอยู่นะตำรวจเรียบร้อย
เดินน้ำไอ
ไม่ได้เดินครับ
คาร์บอน
ฮัลโหลครับขออันนี้มารีสวยมากครับ ประสบการณ์ลวกๆครับตำรวจ
ไหนดูดิ JK ไปไหนวะ
50 บาทจะด่ากูเด็กเดินน้ำไอ้อัน
น้ำมึงเต็มปาก
โอเคกูมึน
เดี๋ยวพี่มารีเราซ้อมเทสยังไม่
แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวให้น้องผม คอนมาตีผม
ใช่ครับแต่ผมใช้หมัดผมไม่ได้ใช้มีดผมไม่ผิดใช่ไหมครับ
เอารถมาฝั่งลี่หน่อยไอติม
ผมไม่ผิดใช่ไหมครับผมใช้แค่หมัด
เอารถดักก่อนเอารถดักก่อนดิ
เออ
สอนอครับลุงสอนอเลยใจ
ใช่ครับ ที่หากากเลยสัสแต่ก็ดีนะเริ่มปรับตัวได้
Dose, bury them toes, carry them close. I was never one to care about mementos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life, every night. See in the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes, all of my arts coming to life. Had to face my fears while I chase my peers that I found my spot. About time that I found myself. I've been out here walking that walk.